เอาละครับวันนี้ยังไงครับ
วันนี้เรามานั่งอยู่กับน้องหมาครับที่ มาทำกิจกรรมเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหม
เหมือนมันคิดอะไรกับพี่อยู่อะฮะ
ก็คิดอยู่มีความรู้สึกยังไงครับ อ๋อเขาบอกสบายใจที่มานั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อคุณรู้เรื่องเหรอฮะ
รู้เรื่องครับ
เอ๊ะยังไงต่อนะฮะ
แล้ว งานวันนี้ได้ออกไปเที่ยวดูแข่งเรือยังครับ อ๋อเขาบอกไปดูแล้วร้อนเลยกลับมานั่งตรงนี้
เอามือแตะกัน
รู้เลย
แล้วรู้เรื่องอะไร ไม่ใช่คนธรรมดานะฮะ
ในงานวันนี้สนุกไหมครับ อ๋อเขาบอกสนุกดี เฮฮาปาร์ตี้ดี
แล้วเขาเชียร์ลำไหนฮะ
ก็เชียร์ลำไหนครับ ฮะ เขาก็บอกลำนู้นอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้กระซิบเหรอฮะ
กระซิบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเมื่อย
เดี๋ยวเอาจริงตอนรอกล้องดีกว่าเดี๋ยวมาทำจริง
โอ้ยอ๋อ
เดี๋ยวได้
อันนี้เรียกว่าท่าอะไรฮะ
อันนี้บอกไม่ได้ครับบอกกล้องไม่ได้ครับแล้วแต่เขาไอ้นี่เดี๋ยวมาถ่ายจริงๆฮะ
เดี๋ยวมาถ่ายเดี๋ยวมาถ่ายจริง
เดี๋ยวมาถ่ายแล้ว
บอกเลยฮะนี่จังหวัดสกลนครนะครับแข่งเรือยาววันที่23 24นะฮะสุดยอดเลยนะฮะ
ไม่มาไม่ได้นะต้องมา
นายครับผมขอบคุณครับ Action
เอาตังค์อะตังค์อะตังค์ตังค์
ใส่ไปแล้ว
ตังค์อะตังค์อะ
ใส่ไปแล้ว
โอ้ย